เก้าสิบหกจุดห้า เอฟ เอ็ม คลื่นความคิด และเครือข่ายวิทยุอสมททั่วประเทศ เสนอรายการ Thinking Network ช่วงอุ่นใจใกล้คุณหมอ เมื่อคุณหมอคุยเรื่องสุขภาพกับลูกชาย โดยดรภาคภูมิไข่มุก และรองศาสตราจารย์นายแพทย์ปัญญาไข่มุก
สวัสดีครับ อุ่นใจใกล้คุณหมอมาแล้วนะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับผม ดรกอล์ฟ ภาคภูมิไข่มุกครับ สำหรับวันนี้พร้อมแล้วครับที่นำสาระความรู้ดีๆทางด้านสุขภาพการแพทย์ซึ่งเชื่อมั่นเลยว่าคุณผู้ฟังทั่วประเทศที่ฟังอยู่นั้นกำลังมีเรื่องที่ไม่สบายใจเกี่ยวกับด้านสาธารณสุข ด้านสุขภาพ ด้านการแพทย์ต่างๆ เดี๋ยววันนี้เราจะนำ topic เหล่านั้นที่อยู่ในใจคุณผู้ฟังนั้นที่สงสัยกันอยู่มาเล่าให้ฟัง
ครับ
นะครับแล้วมาโดยพร้อมเพรียงกันครับกับวิทยากรประจำรายการของเรารองศาสตราจารย์นายแพทย์ปัญญาไข่มุกครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแล้วครับ
คุณพ่อครับช่วงนี้ประเทศไทยฮะ
อืม
และทั้งโลกเลยก็ว่าได้นะประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้มลภาวะทางอากาศก็ดีอาอาการเจ็บป่วยที่กำลังแพร่ไประบาดไปทั่วโลกเลยก็ดีเตรียมตัวกันอย่างไรดีครับเรื่องนี้
อืมใช่ ข่าวมาทับข่าวมาทับข่าวมาทับข่าวไปเรื่อยๆนะ
เยอะแยะมากมาย แล้วก็ยังมาทับเรื่องราวที่เราสองพ่อลูกพูดคุยกันเป็นซีรีส์ตกค้างกันอยู่
<laughs> อืม ใช่
ตอนนี้อุ่นใจใกล้คุณหมอกำลังอยู่ในซีรีส์สัญญาณเตือนจากร่างกายของเรา
ครับ
มีการผิดปกติอะไรร่างกายจะเตือนมาอย่างนั้น เพียงแต่เราต้องรับรู้ว่าร่างกายจะเตือนอย่างไร
อืม
เราจะได้แก้ไขได้ถูกต้อง
ครับ
คราวที่แล้วเราพูดเรื่องเกี่ยวกับการวัดไข้ มีไข้
อืม
แล้วจะวัดกันอย่างไร
ครับ
วัดได้หลายช่องทางวัดทางปาก
อืม
วัดทางรักแร้วัดทางทวารหนักก็สามารถได้อุณหภูมิร่างกายออกมาเพื่อวินิจฉัยโรคได้ในเบื้องต้น
ครับ
สำหรับในครั้งนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับยาลดไข้หรือยาลดความเจ็บปวดที่เรียกกันง่ายๆว่าพาราเซตามอลนั่นเอง
อืม
มันดันมาบังเอิญมามาทับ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 หลายๆเรื่องเกี่ยวกับทั้งโคโรนาไวรัสก็ดีนะพี
<laughs> อืม อืมครับ
เอ็ม สองจุดห้า ก็ดีและไอ้เรื่องพาราเซตามอลของเราก็ดีเพราะฉะนั้นวันนี้จัดหนักเลยครับ
ใช่ มันอยู่ในระดับการที่จะต้องใช้กันอยู่ประจำประจำ ยาแก้ปวดนะครับนะ
ครับ
ยาพาราเซตามอลซึ่งคนก็บอกว่ามันกินเป็นกับเป็นเพื่อนบ้าน
อืม
แต่เป็นมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่บ้าน
เรียกว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านกันเลยทีเดียว
บางบ้านมีเป็นกระปุก
อ่า
<laughs> แต่ส่วนใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้ก็ซื้อไปแผงๆนะ
ครับ
พาราเซตามอลปกติแล้วเม็ดที่ขายในเมืองไทยจะเป็นเม็ดขนาดห้าร้อยมิลลิกรัม
หนึ่งเม็ดห้าร้อยมิลลิกรัม
พูดกันเป็นน้ำหนัก
ครับ
น้ำหนักห้าร้อยมิลลิกรัม
แสดงว่าเรื่องราวของน้ำหนักนี่มันต้องจำเป็นกับการกินการใช้ของมันแน่ๆเลย
ใช่ เพราะว่าการคำนวณน้ำหนักเนี่ยเองทำให้ค่าพอดีพอดีของตัวยาเนี่ยมันสามารถลดไข้ในคนที่ต่างคนต่างรูปร่าง ต่างคนต่างน้ำหนัก ต่างคนต่างอาการเจ็บปวดนั้นรุนแรงแค่ไหน ก็ทำให้การใช้จะต้องปริมาณให้พอดีพอดี ไม่ให้เกิน เพราะถ้าเกินจะมีผลเสียเหมือนกัน ยาทุกอย่างมีคุณมหันต์แต่ก็มีโทษอนันต์นะครับ
อืม
มีคุณอนันต์มีโทษมหันต์
<laughs> สลับกัน <laughs> อ่ามันมีประโยชน์แล้วก็มีโทษอยู่ด้วยถ้าเกิดว่ากินเกินหรือกินขาดไปเพราะฉะนั้นต้องอยู่ในความพอดีพอดี
ครับ อ่า พอดีพอดี
ที่เราพูดเรื่องราวร่ายยาวกันมาเนี่ยเพื่อจะเข้าคำถามสุขภาพวันนี้ครับ
ครับ
คำถามสุขภาพวันนี้เกี่ยวกับเจ้ายาที่ชื่อว่าพาราเซตามอลนี่แหละ
อืม
ซึ่งมีอิทธิฤทธิ์ในการลดปวดก็ดีลดไข้ก็ดี
ครับ
คำถามของเราจะมุ่งเป้าไปที่การลดอาการเจ็บปวดเอ
อ่าได้ได้
อคำถามวันนี้ถามว่าการที่เรากินยาพาราเซตามอลเนี่ยนะครับเพื่อลดอาการเจ็บปวดของร่างกายเนี่ยนะ
อืม
อันที่จริงแล้วเนี่ยอาการเจ็บปวดนั้นมันไม่ได้หายไป
อืม
แต่ยาเนี่ยไปยกระดับยกขีดจำกัดการทนต่อความเจ็บปวดได้มากขึ้น
อืมฮึ
ใช่หรือไม่ใช่ครับ
อ่าพอมันยกระดับขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าไอ้ที่ก็
เฉยๆ
ไม่ปวดหรอก
ไม่ปวดอ่า
ความจริงแล้วระดับเนี้ยเดิมทีสมองบอกว่าปวดแน่
ปวดแล้ว <laughs> ใช่หรือเปล่าตอบเข้ามาครับโทรศัพท์สายตรง ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด และ เอส เอ็ม เอส ครับ สี่ หนึ่ง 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 เก้า หก ห้า ครับผม
แถมยาตัวนี้ยังมีฤทธิ์ในการลดไข้ด้วย
โอ้โหหนึ่งตัวทำสองหน้าที่หลัก
ครับแต่ว่าไข้ตอนนี้กำลังเป็นกำลังเป็นปัญหาของคนทั่วโลกอย่างที่เขาพูดนำไปแล้วนะครับ
ๆครับ
มีการติดเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่ก็คือสายพันธุ์โคโรนาไวรัส
งั้นเบรกที่หนึ่งนี้เราจะพูดเรื่องเกี่ยวกับโคโรนาไวรัสกันก่อนเลยแล้วกันว่าอันตรายยังไงแก้ไขยังไง
อ่า แต่จะเน้นเรื่อง จะเน้นประเด็นเรื่องการการดูแลตัวเองนะครับ
อ่า
ที่เพื่อไม่ให้มีการติดต่อจากคนไปสู่คน
ครับ
ใกล้ชิด แต่ง่ายเกินไปนะครับ
ครับ
เชื้อโรคตัวนี้เป็นเชื้อไวรัสที่แปลงกายมาจากไวรัส ที่มันเคยมีในธรรมชาติของสัตว์สัตว์ป่า
อืม
เพราะพยายามที่จะปรับตัวปรับตัวปรับตัวเรียกว่าสายพันธุ์ใหม่
ครับ
เพื่อให้เข้าคนได้
อืม
แล้วสุดท้ายมันก็ชนะมันสามารถจะบุกเข้าคนได้จริงๆด้วย
การที่มันปรับตัวเนี่ยเพื่อการอยู่รอดของเขาเองเจ้าเชื้อโรคเนี่ย
ใช่ เพื่อจะหาทางเข้าสู่สิ่งมีชีวิตอื่นๆนั่นแหละให้มันเยอะขึ้นเพราะธรรมดาแล้วเนี่ย
ครับ อืม
การวิจัยเขาบอกว่า ต้นแบบของมันคือมาจากค้างคาว
อ๋อ
แล้วมีการแปลงกายไปเรื่อยๆเพื่อเข้าสู่สัตว์นะครับแต่ตอนนี้เราไม่รู้ว่าสัตว์อะไรเป็นต้นเหตุ มันต่างกับซาตอนที่เมื่อสักสิบกว่าปีที่แล้วนะตอนนั้นตอนก็เด็กๆอยู่นะมันก็มีจากค้างคาวตัวนี้เหมือนกันแล้วก็แปลงกายเข้าสู่ชะมด
ครับ อืม
ทีนี้มันมีคนที่ไปกินชะมด
อืม
เราไม่เคยกินนะ
ฮะเราไม่เคยกินเลย
ก็เลยทำให้รับเชื้อโรคที่ตั้งชื่อว่าซา
ครับ
ต่อมาก็มีเชื้อเมอร์สนะ
เออ
อันนั้นมันก็แพะไวรัสกลุ่มนี้เหมือนกัน
ครับ
แต่บังเอิญไปเข้าสู่อูฐ
อืม
แล้วก็แปลงกายไปเข้าสู่คนจนได้
แสดงว่าไอ้พวกโรคแปลกๆอาการแปลกๆไวรัสจอมมหากาฬเนี่ยมักจะมาจากถิ่นฐานที่คนไม่ได้เชี่ยวชาญไม่ได้ชำนาญ
อืม ใช่ใช่
จะมีคนกลุ่มเฉพาะ ที่ไปควักมันออกมาจากธรรมชาติ
อ่า มันก็เลยปรับตัวเพื่อการอยู่รอดของมันเอง
ครับ
ครั้งนี้ก็เหมือนกันครับก็เป็นเจ้าไวรัสต้นแบบจากค้างคาวกระมังนะฮะ
ครับ
การวิจัยยังไม่ถึงสิ้นสุดสิ้นสุดนะครับแล้วก็มาเข้าสู่สัตว์สัตว์ป่าอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่าต้นแบบจริงๆที่เกิดโรคเนี่ยมันอยู่ที่เมืองอู่ฮั่นเนี่ย
ครับ
ในตลาดที่มีการขายสัตว์ป่าหลากหลายนะคนเขานิยมกินสัตว์ป่าต่างๆมีค้างคาวมีงูมีอะไรหลายๆอย่างกินกันแบบแปลกๆก็ก็ทำให้มัน
อืม ครับ
แปลงกายแล้วก็บุกเข้าสู่คน
แล้วจริงๆไอ้ตัวไวรัสตัวนี้นะโคโรนาไวรัสนะครับคุณพ่อครับมันอันตรายมากไหมฮะแล้วมันมันเราสามารถจัดการมันได้ด้วยความร้อนหรือเปล่าว่าคุณพ่อบอกว่าเวลากินอะไรกินร้อนๆนะลูกจะปลอดภัย
อืม ครับความร้อนช่วยฆ่ามันได้
อืม
เพราะการที่เรารู้ว่ามันมาจากสัตว์แล้วมันแปลงกายไปเข้าสู่คนได้
ครับ
ติดต่อกันทาง droplet นะฮะภาษาฝรั่งไม่ต้องสนใจครับ
droplet infection
มันคือละอองจากน้ำลายคน
ครับ
ที่จามฟิต เวลาจามครั้งหนึ่งเนี่ยครับจะมีกล้องขยายท่านเห็นจินตนาการตามนะครับมันจะมีละอองน้ำลายเนี่ยเป็นหมื่นเป็นล้านละอองเล็ก
เหมือนคุณแม่เวลารีดผ้าจะมีเจ้าตัวฉีดน้ำฉีดฟิตฟิต
ๆอืม ฟอกกี้อ่าอย่างนั้นเลยคล้ายๆกันเลยครับแต่ว่า
<laughs> เอาเวลาจามหนึ่งครั้งก็เป็นอย่างนั้น
อย่างนั้น ไอหนึ่งครั้งก็คล้ายๆอย่างนั้นเหมือนกัน
อืม
การไอการจามนั้นจะมีละอองเล็กๆเหล่านี้จากปากของคนที่ไอกระจามเนี่ยถ้าหมายความจามแรงเต็มที่นะฟึดเต็มที่เนี่ย
ครับ ฮัทชิวไปเนี่ย
จะไปได้ประมาณเมตรครึ่ง
ครับ
จากปากของเขาแสดงว่าใครอยู่ในรัศมีประมาณเมตรถึงเมตรครึ่งเนี่ยได้รับละอองเล็กๆเหล่านี้ซึ่งในนั้นก็มีเชื้อโรคพวกนี้ติดไปด้วย
อืม
ก็จะเข้าสู่เราได้
ครับ
เอาใหม่ ถ้าเรากันไม่ให้เขาไอใส่เราได้หรือเอาหน้ากากอนามัยไปใส่ปากเขาปิดปิดปากเขาไว้
ครับ
เวลาเขาไอมันก็จะติดอยู่ที่ด้านในของหน้ากากนั่นแหละ
อ๋อ
ไม่กระจายไปสู่คนอื่นมากมายนัก
และในทางกลับกันสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดเชื้อ
อืม
แล้วใส่แมส
อืม
เชื้อโรคมันก็จะมาติดอยู่ด้านนอก
ครับ
อ่าทำให้เราไม่หายใจเอาเชื้อโรคเข้าไป
ไม่ หรือเสี่ยงน้อยลงเหมือนกันนะเอาใหม่เอาใหม่นะครับกรณีที่สดๆกันแบบนี้ไอกันสดๆเนี่ยใช้หน้ากากอนามัยช่วยป้องกันได้ระดับหนึ่ง
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเขาไอไปไม่มีใครอยู่ตรงนั้นนะแต่เมื่อเอิญพื้นโต๊ะเองโต๊ะที่เรานั่งเนี่ย ไอแล้วฟึบละอองมันไม่ไม่โดนใคร
ครับ
มันก็ตกไปที่ผิวโต๊ะ
อ่าไปนอนเล่นๆอยู่
อ่าถ้าเราไปจับอะไรแถวๆผิวโต๊ะก็จะติดที่มือเรา
ครับอันนี้เราติดหรือยังฮะอันนี้เราติดหรือยัง
ยังไม่ติดยังไม่ติด
ยังไม่ติดเพราะอยู่ที่มือในมือเราสามารถดูแลป้องกันตัวได้
ผิวหนังมนุษย์เนี่ยมันกันไม่ให้มันเข้าเราได้
อ๋อโอเคปลอดภัยอยู่ยังปลอดภัยอยู่
ครับแต่ถ้าเกิดเราเอามือเราเอานิ้วเราไปแคะจมูก
อ๋อเกิดคันจมูกเกิดคันตาขึ้นมาหรือเกิด
ขยี้ตา หรือว่าล้วงปาก แคะฟันพวกนี้นะครับ
<laughs> มีอะไรติดฟันอยากจะใช้มือแคะ
สามแหล่งเนี่ยครับก็คือเนื้อเยื่อสีชมพูชมพูที่เวลาพลิกหนังตามาจะเห็นชมพูชมพูเวลาแคะจมูกส่องดูกระจกจะเห็นเยื่อข้างในเป็นชมพูชมพู
ครับ ครับ
อ้าปากจะเห็นข้างๆลิ้นเราเยื่อบุเนี่ยเป็นชมพูชมพูเนื้อเยื่อเหล่านี้ มันเป็นตัวที่เชื้อไวรัสมันเข้าได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันผ่านติดที่มือเราไปจับนู่นจับนี่มาที่มีละอองไอน้ำไอของคนที่เป็นโรคติดมือเรามันจะอยู่อย่างเงี้ยแหละทำอะไรเราไม่ได้หรอกแล้วถ้าเราล้างมือก็จะชะล้างลง ซิงน้ำไป
ครับ
ก็จะจบไป
ลงท่อไป
อ่าหรือแอลกอฮอล์ก็จะช่วยระดับหนึ่งนะแต่ถึงแม้มันสู้สบู่ไม่ได้ล้างไม่ได้หรอก
ครับ
แต่มันก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรในกรณีที่ไม่มีน้ำนะครับแต่ว่ากรณีที่มันไปแคะจมูกขยี้ตาเชื้อโรคจากที่มือเรานี่เองมันจะเข้าสู่เยื่อบุจมูก
อืม
เยื่อบุตาหรือเยื่อบุในปากแล้วก็ไปทำให้เกิดเพิ่มปริมาณ พวกมันจนกระทั่งชนะเราแล้วก็ทำให้เราเป็นโรคจนได้
อ้าวเนี่ยฮะประเด็นตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องอาการโคโรนาไวรัส เราก็ต้องย้อนกลับมาคำยอดฮิตของเราก็คือกินร้อนช้อนกลางล้างมือใส่แมสออกจากบ้านไปด้วย
ใช่ครับออกจากบ้านใส่แมสด้วยนะครับคนที่เป็น พักอยู่ในบ้านแต่ถ้าจะไปพูดคุยกับใครก็ตามต้องใส่แมสคลุมเพื่อป้องกันไม่ให้ติดเชื้อคนอื่นแสดงความห่วงใยคนอื่นด้วย
ครับ ป้องกันทั้งเขาป้องกันทั้งเรา
อ่า แต่ถ้าเกิดเป็นวันนี้ที่ไปหยิบจับอะไรก็ตามแต่ที่เป็นสาธารณะ
ครับ
คีย์บอร์ดของคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยครับ
อ่า
ลูกบิดประตูเนี่ยจะต้องอ่า พยายามที่จะล้างมือ
ครับ
หลังจากที่หยิบจับพวกของที่เป็นสาธารณะเพราะว่าอย่างที่เล่าให้ฟังแล้วมันติดอยู่ที่มือ ถ้ามันอยู่ที่มืออย่างเดียวมันเข้าเราไม่ได้หรอก
ลูกบิดประตู
อืม
การสแกนนิ้วเข้างาน
อ่า
ทุกอย่างเหล่านี้ล้วนมีโอกาสที่ทำให้เชื้อโรคเหล่านี้ติดมือคุณมาได้
ใช่ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นป้องกันดีๆ ทำ ทำกิจกรรมเหล่านั้นเสร็จแล้วล้างมือให้เรียบร้อย
ถ้าไม่ได้ล้างมือก็อย่าไปแคะจมูกอย่าไปขยี้ตาอย่าไปขยี้ปากต้องฝึกนิสัยใหม่ที่คนเคยขยี้ขยี้ขยี้แคะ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 เนี่ยห้ามเลย
อ่า ครับ
จนกว่าท่านจะได้ล้างมือให้จบซะก่อนนะครับให้สะอาดซะก่อนด้วยสบู่นะครับสบู่จะละลายเชื้อพวกนี้ลงซิงน้ำไปแล้วมันก็จะตายไป
ครับ ครับ
อ่าอันนี้คือ
และการใส่แมสเหล่านี้ครับคุณพ่อครับ มันยังช่วยป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ช่วงนี้มันเยอะด้วย
ไปในตัวเลยอ่า
อ่า
คราวนี้มันป้องกันตัวฝุ่นเองไม่ได้แต่ฝุ่นเองนะครับจะมันอยู่ในทั่วๆไปอยู่แล้วก็จะลดปริมาณฝุ่นขนาดกลางและขนาดใหญ่ได้ระดับหนึ่งนะ
ครับ ครับ
ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งก็ หน้ากากอนามัยก็สมควรที่จะเอาไปใช้นะครับเวลาเข้าสู่ชุมชน หลีกเลี่ยงการไปที่ชุมชนชุมชนที่ตลาดตลาดห้างสรรพสินค้าเหล่านี้ครับก็เป็นวิธีการที่เราทำให้เราเนี่ยอยู่ห่างไกล จุดที่มันจะแพร่เชื้อให้เราได้ก็เป็นวิธีการที่แบบชาวบ้านทั้งประเทศไทยฟังแล้วลองปรับตัวกับท่านดูนะครับหนึ่งคือใช้หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการไอละอองไอน้ำสดๆที่จะเข้าสู่เราสดๆ
ครับ
แต่ถ้าไม่ไม่สดมันไปอยู่ที่ติดตามภาชนะต่างๆพื้นผิวโต๊ะคีย์บอร์ด ลูกบิดประตูและห้องน้ำสาธารณะต่างๆเนี่ยเราก็จะต้องล้างมือให้สะอาดเพื่อจะชะล้างมันออกไปแต่ถ้าถึงไม่ได้ล้างก็สามคืออย่าแคะจมูกอย่าขยี้ตา
อืม อย่าเอามันเข้าร่างกาย
อ่าอย่าอย่าทำให้สิ่งที่มันจะมีปัญหากับเราได้นะครับ
ครับ
นี่คือสิ่งที่ผมพยายามแนะนำให้พวกเราพยายามดูแลตัวเองนะครับ
เพื่อจะได้ปลอดภัยกันทั่วหน้าทั่วตานะครับ ขอประชาสัมพันธ์ฝากผ่านรายการอุ่นใจใกล้คุณหมอไปด้วย อย่ารังเกียจคนใส่แมสนะฮะ มันเป็นสิ่งที่ดีแล้วนะเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วทั้งป้องกันคนอื่นและป้องกันตัวเราเองด้วย เพราะฉะนั้น
ใช่
ในโอกาสเนี้ยถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของประเทศไทยที่จะให้เกียรติคนที่ใส่แมสถือว่ามีความสามารถมีความตระหนักในการดูแลสุขภาพเป็นอย่างดี
ครับ ครับ
เก้าสิบหกจุดห้า เอฟ เอ็ม คลื่นความคิดและเครือข่ายวิทยุอสมททั่วประเทศเสนอรายการ Thinking Network ช่วงอุ่นใจใกล้คุณหมอเมื่อคุณหมอคุยเรื่องสุขภาพกับลูกชายโดยดร.ภาคภูมิไข่มุกและรองศาสตราจารย์นายแพทย์ปัญญาไข่มุก